ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางบริษัท ดับเบิลยู แอนด์ ดี Transport นะครับ ต้องการที่จะรับสมัครรถบรรทุก หก ล้อตู้ สิบ บานนะครับจำนวน สอง คัน เพื่อที่จะมาวิ่งร่วมนะฮะจำนวน สอง คันนะครับ สเปครถนะครับหรือขนาดของรถนะฮะที่จะรับเข้ามานะฮะความยาวรถต้องไม่น้อยกว่า เจ็ดจุดหก เมตรนะฮะความกว้างภายใน สองจุดสามแปด นะครับ แล้วก็ความสูง สองจุดห้า เมตรนะครับ อายุรถนะครับไม่เกิน แปด ปีนะครับ อายุไม่เกิน แปด ปี ไม่จำกัดยี่ห้อนะฮะ ไม่จำกัดรุ่น ไม่จำกัดยี่ห้อนะครับ โทษทีนะครับ ลักษณะงานนะฮะ งานเป็นงานประจำนะครับ วิ่งในโรงงานอุตสาหกรรม รับจากโรงงานผลิตชิ้นส่วนไปส่งโรงงานประกอบรถยนต์นะครับ เป็นงานสองกะนะครับ งานสองกะ งานเข้ากะนะฮะ รายละเอียดต่างๆก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้นะฮะ ตามเบอร์โทรข้างล่างนะครับนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ต้องการด่วนนะครับ เคสนี้ต้องการด่วนนะฮะ สองคันนี้ต้องการด่วนเลยนะครับ เพราะว่างานจะเริ่มแล้วนะฮะ ก็เลยต้องการรับเข้ามาด่วนนะครับ ถ้าใครมีรถนะฮะ หรือที่รถว่างงานอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็ค่อยเข้ามาสมัครนะครับนะถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับสวัสดีครับ